ครับพี่น้องครับ ที่นี่โคกสำราญ จังหวัดบึงกาฬอ้ายไก่สิแม่นไผนะครับ โอ้ ถนนที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยคือถนน อ่าสายมิตรภาพครับ อ่าระหว่างอุดรธานี ถึงจังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นจังหวัดน้องใหม่ของภาค ของประเทศไทยนะครับผมซึ่งเป็นจังหวัดที่ติดชายแดนครับติดชายแดนว่าจังไหนติดชายแดนคือติด ติดกับแม่น้ำโขงครับ แล้วก็ณตอนนี้ครับเป็นยังผมจังไทยเบิ่งดีครับณตอนนี้ครับจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของประเทศไทยนะครับกำลังจะสร้างนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งใหม่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วถนนแห่งนี้ครับที่เป็นถนนที่สายเศรษฐกิจอีกไม่นานนี่ครับผมเพราะว่า ในต้นปีหน้านะครับ หรือหรือกลางปีหน้าครับสะพานก็จะเปิดใช้งานครับ อ่าข้อดีก็คือว่า ระหว่างจากเส้นทางอุดรไปบึงกาฬครับเป็นเส้นทางที่ใกล้ครับเพื่อจะติดต่อสาธารณประชาชนจีนครับผมเพราะฉะนั้นเราเศรษฐกิจของจังหวัดบึงกาฬมันก็ช่วยให้มันดีขึ้นครับเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางหลักครับในอนาคตอีกประมาณ สองสาม ปีข้างหน้าครับฝากกดไลค์ติดตามครับอ้ายไก่สิแม่นไผครับที่นี่โคกสำราญจังหวัดบึงกาฬครับ